สู่พระอุโบสถวัดปทุมคงคา ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ไม่ได้มารอตรงนี้เพราะว่า สอนหนังสือด้วย <laughs> สอนหนังสือพระเณรตอนนี้สอนหนังสือพระเณรส่วนหนึ่งแล้วก็พอดี คุณโยมโทรไปว่าหลวงตาไม่อยู่ก็เลยเดินกลับมา ก็ กลัวเราจะ ไม่ได้เข้าพระอุโบสถก็เลยเดินกลับมานะก็ต้องช้านิดนึงก็ขอไปด้วย ก็ ดีใจที่เราได้มา แล้วก็เป็น ไม่กี่คณะที่ว่า เข้ามาวัดปทุมคงคาส่วนใหญ่ก็ไปวัดไตรมิตรเพราะว่าวัดไตรมิตรนั้นอยู่ในแผนของการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็จะไปที่นั่นส่วนใหญ่แต่ว่าถามว่าจะเลยมานี้บ้างไหมก็เลยมาบ้างก็คือคนที่หลงทาง หลงทางจึงจะเข้ามาวัดปทุมคงคาเพราะถ้าไม่หลงเข้าวัดไตรมิตรหมด ก็มีเป็นบางคณะที่เข้ามา พระอุโบสถเป็น คู่ของคู่กับพระของคู่กับวัดเพราะว่าถ้าไม่มีอุโบสถก็ไม่สามารถที่จะตั้งวัดได้ดังนั้น วัดไหนที่ตั้งเป็นวัดแล้วแสดงว่าวัดนั้นมีพระอุโบสถแล้ว เพราะว่าพระอุโบสถจะทำสังฆกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการอุปสมบทไม่ว่าจะเป็นการรับกฐิน ไม่ว่าจะเป็นการสังฆกรรมอื่นๆต้องใช้พระอุโบสถเท่านั้น จะใช้ที่อื่น ก็ไม่เป็นอันสำเร็จหมายถึงว่ากรรมนั้นก็ไม่เป็นอันเสร็จผลต้องใช้ที่พระอุโบสถเท่านั้นถึงจะเป็นอย่างเช่นอุปสมบทเนี่ยจะบวชที่อื่นได้ไหมบวชได้แต่ก็ไม่เป็นพระเพราะว่า ไม่ได้กำหนดให้เป็นเขตของการทำสังฆกรรมนั่นเองนะนี่คือ เดี๋ยวเราใครจะรู้มากไปกว่านี้ก็มาบวชที่นี่ เดี๋ยวจะแนะนำมากขึ้น
<laughs> อยากรู้ต้องมาบวชเองใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ว่าวันนี้เอาเท่านี้หมายถึงว่าเรื่องของพระอุโบสถส่วน พระประธานที่เราเห็นอยู่นี้เป็น พระประธานปางมารวิชัยปกติธรรมดาเมื่อก่อนแต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นแบบทรงเครื่องเรียกว่าพระพุทธรูปทรงเครื่องจะเห็นว่าที่อื่นนั้นจะเป็นองค์ล้วนๆไม่มีเครื่องทรงแต่อย่างใดแต่ว่าที่วัดปทุมคานี่เป็น วัดที่มีพระประธานทรงเครื่องเรียกว่า รัชกาลที่ 4ได้ให้ช่างมาบูรณะแล้วก็ให้ทรงเครื่องแบบพระมหากษัตริย์หมายความว่าให้ทรงเครื่องทั้งพระองค์เพราะว่ารัชกาลที่ 3นั้นไป บูรณะวัด อะไร
วัดนางนอง
วัดนางนอง
อ๋อ
วัดนางนอง แล้วก็ทรงเครื่องเหมือนกันทรงเครื่องเหมือนกันเลย รัชกาลที่ 4ให้ช่างมาบูรณะที่นี่ก็บอกว่า ถ้าบูรณะแล้วก็ต้อง งามกว่าสวยกว่าเพราะว่าสร้างทีหลังก็ต้อง งดงามกว่านั่นเองดังนั้นที่นี่จึงเป็นพระพุทธรูปที่ทรงเครื่องเต็มองค์มากที่สุดในพระอุโบสถนะก็เป็น เป็นการทรงเครื่องแบบเต็มองค์นั่นเองนะดังนั้นการที่เราเห็นพระพุทธรูปในปัจจุบันไอ้ข้างหน้านี้ก็คือเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง อย่างพระมหากษัตริย์ และก็มีนามว่าพระพุทธมหาชนกรัชกาลที่9ได้พระราชทานนามมาเมื่อครั้ง หลวงพ่อสมเด็จ ได้ขอพระราชทานนาม เมื่อปี 29นะเมื่อปี 29 ขอพระราชทานนามไป แล้วก็ได้พระราชทานนามมาว่าพระพุทธมหาชนก ก็หมายถึง ทรงอุทิศให้กับพระราชบิดาก็คือรัชกาลที่1มาบูรณะครั้ง ก่อนที่จะเป็นวัดปทุมคงคาก็ให้น้องชายก็คือกรมบวรมหาสุรสิงหนาถมาบูรณะ เป็น รุ่นเดียวกันกับวัดมหาธาตุ ยุราชรังสฤษฎิ์รุ่นเดียวกันกับ วัดชนะสงครามนั่นแหละน้องชายก็คือวังหน้าเมื่อก่อน ตำแหน่งวังหน้าก็คือตำแหน่งพระบรมโอรสาธิราชในปัจจุบันก็คือผู้ที่จะขึ้นครองราชย์ใน ครั้งต่อไปนั่นแหละคือตำแหน่งแต่ว่ามายกเลิกเมื่อรัชกาลที่6แล้วก็ยกเลิกวังหน้าไปเพราะว่าวังหน้าก็คือ น้องชายนั้นมาบวชที่วัดบวรก็เลย ยกเลิกตำแหน่งนี้ไปแล้วก็มาเป็นตำแหน่งพระบรมโอรสาธิราชแทนหลังจากนั้น ส่วนภาพ กิจกรรมฝาผนังตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับทั่วๆไปว่าเป็น ภาพพระชาติชาดกหรือว่าพระเวสสันดรที่เราเคยได้ยินกันที่ว่าเวลา การเทศมหาชาติเราจะใช้ พระเวสสันดรตัวนี้เป็นการเทศทั้ง10 ชาติด้วยกันก็เริ่มตั้งแต่ เตมีใบนั่นแหละเตมีใบเริ่มต้นไปแล้วก็เทศไปเรื่อยๆจนกระทั่งการสุดท้ายก็คือเวสสันดรชาดกที่เราเคยได้ยินเทศมหาชาติอันนี้เป็นภาพ แล้วก็ส่วนข้างบนก็จะเป็นภาพหมู่ของเทวดา ก็คือการหันหน้าเข้าไปหาพระพุทธเจ้า ท่านหันหน้าไปหาพระพุทธรูปก็คือการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพราะว่า กิจของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่5ประการด้วยกันแล้วประการสุดท้ายที่จะทำก่อนที่จะ บรรทมก็คือ ตอบปัญหาเทวดาในเวลาเที่ยงคืนดังนั้น พระพุทธเจ้านี่นอนน้อย นะ เพียรมาก จึงจะได้บรรลุนะอย่างนี้ เที่ยงคืนเทวดาจะมาตอบปัญหาเตรียมตามถามปัญหากับพระพุทธเจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ตอบปัญหาเทวดาดังนั้น ทั้งข้างบนเนี่ยจะเป็นเหล่าเทวดาทั้งพรหมทั้งยักษ์ทั้งมารทั้ง เทวดาชั้นแต่ละชั้นอันนี้ก็คือเป็นของ อารามหลวงส่วนมากก็จะมีภาพแบบนี้เพราะว่าอารามหลวงก็จะใช้ของกรมศิลป์มาออกแบบมาสร้างแล้วก็โดยเฉพาะวัดปทุมคาก็เป็นวัดหลวง เมื่อดังนั้นการสร้างโดยหลวงก็จะใช้ช่างหลวงก็คือช่างสิบหมู่นั่นเองของกรมศิลป์มาสร้างดังนั้นการสร้างต่างๆก็จะเป็นไปตามแบบที่เราเห็นกับทั่วๆไปแต่ว่า ใครอยากจะศึกษามากกว่านี้ก็นั่นแหละเชิญมาบวชที่นี่สัก1 ปี <laughs> ก็เดี๋ยวจะได้อธิบายทั้งเดือนเลย
อาจารย์ไปเลยครับ สมัครก่อนเลยครับ
หรือว่า3 เดือนนะใครบวชได้ภาษาก็ 3เดือน
อาจารย์มาบวชคนแรกเลยอาจารย์